มาดูเที่ยวที่สี่ท่านผู้ชม เที่ยวที่สี่นั้นเป็นหน้าที่ของเรือในสายบี ธิดาหอมไกลครับร่องน้ำสีแดงเจอเรือผ่านบัวขาวครับร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชม
เอาละครับเที่ยวนี้ที่ดาวหอมไกลครับพี่น้องจากบ้านเกียรติตำบลถามอำเภอกันทรารมครับจังหวัดศรีสะเกษผู้จัดการเรือก็จะเป็นคุณณเรนเบ้าทอง เรือลำนี้เคยเป็นแชมป์ที่สนามบ้านท่าไหสนามบ้านท่ากลางมาแล้ว ล่าสุดครับรองแชมป์ระดับที่สองที่สนามบ้านหนองกินเพนวันที่สิบเอ็ดนะครับก็ไม่ธรรมดาแล้วครับอธิดาหอมไกล วันนี้ต้องโคจรมาพบกับเจ้าแม่ผ่านบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านห้วยพี่น้องตำบลบัวหงลาศรีสไลจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีท่านผู้ใหญ่ไพฑูรย์จำปีเป็นผู้จัดการเรือแชมป์จากเทศบาลบัวหงนะครับ นายช่างที่ตกแต่งทำเรือนั้น เป็นนายช่างจากเมืองชาละวัน ถาวรเศรษฐสุขจากอำเภอโพทะเลเป็นคนตกแต่งทำเรือครับอาจารย์ครับ
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูเรือในสายบีกันบ้างมาดูซิว่าเรือนี้ที่ไม่ธรรมดาครับพี่นาวาธิดาหอมไกลครับร่องน้ำแดงมาเจอกับผ่านบัวขาวแม่ซื้อจากบ้านห้วยออกมาไม่มีการพูดคำทำเพลงและเลี้ยงภายใส่สะโพกโยกย้ายกันมาไม่ชาละวันไก่ถงในสนามรบไม่มีคำว่าออมชมมีเท่าไรใส่เต็มที่บนบีกี่กันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวตาต่อตาพายต่อพายใส่กันมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครหอมไกลหอมไกลลงน้ำแดงพยายามจะทะแยงขึ้นมาแล้วผ่านบัวขาวว่ายังไงบนบีกี่ตามมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราจับตาดูเรือคู่นี้ครับบ้านพี่เมืองน้องครับในสนามรบไม่มีคำว่า สีแดงครับผ่อนบัวครับร่องน้ำสีน้ำเงินครับตอนนี้โอ้โหเหลือทั้งสองแล้วครับไม่ยอมให้ทิ้งห่างครับตอนนี้หอมไกลเบียดกี้หอมไกลเบียดมาตอนนี้หอมไกลก็เบียดเข้ามาผ่านบัวขาวบอกไม่ยอมกอดคอกันมาติดๆอยู่กอดคอกันมาติดประมาณสองร้อยเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยดูดีๆครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมมาถึงเส้นนี้ทีไรโอ้ยไม่ธรรมดานะหัวใจจะวายตายว่ายังไงไม่ธรรมดาแล้วธิดาหอมไกลจากศรีเกตเช่นกันว่าจะไงผ่านบัวขาวท่านผู้ใหญ่ไพฑูรย์แม่ลุ้นกันเต็มที่ใส่กันมาจ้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 าแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูครับอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยครับดูดีนี่ผ่านบัวขาวร่องน้ำสีเงินหอมไกลร่องน้ำแดงครับตะบัดแทงไปอยู่ยังผ่านดิวยังไปอยู่ยังไม่มีใครยอมกันครับไต่คุงมายังคู่กินสตรีคู่กินสตรีสุดท้ายก็รั่ว
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่สี่เป็นเรือในสายบี ระหว่างเรือที่ดาวหอมไกลครับร่องน้ำแดงพบกับเรือผ่านบัวขาวร่องน้ำสีน้ำเงินครับ คณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง เป็นเรือที่ดาวหอมไกลครับเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้